สวัสดีค่ะ ชาววันพุธทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์นะของ ผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วนะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ช่วงนี้คุณน่าจะมี passion กับการทำงานมากๆนะคะ อาจจะ โฟกัสในเรื่องของการงานการเงินความมั่นคงก็ได้ หรือตอนนี้ คุณมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึก รู้สึกดีมากๆนะคะ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาก็ได้นะคะ ในรูปแบบที่มั่นคงนะ คุณ คุณมีพลังงานของ ความมั่นคงนะคะ การรักจริง นะ ความจริงจังในความสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะ แต่รู้สึกเหมือนกับว่าความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นในลักษณะของเก้าถ้วยนะ ก็คือว่า ยังดูไม่จริงจังสักเท่าไหร่นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ รู้กันอยู่สองคนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ลับๆก็ได้นะคะ คุณรู้สึกถูกใจคนคนนี้มากๆนะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ คุณค่อนข้างที่จะจริงจังนะคะ กับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมก็ได้นะ เมถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวธาตุน้ำนะ กรกฎพิจิกมีน คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ คือตอนนี้ เหมือนคุณยังดูสถานการณ์อยู่แน่นอนนะคะ รู้สึกว่าคนที่คุณไปคบด้วยเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังตัวนะคะ หรือว่า เอ่อ ตัวคุณเองกำลังดูอยู่ก็ได้ว่า เอ๊ะ เขาจะชัดเจนไหม เขาจะตัดสินใจที่จะ ชัดเจนกับเราเมื่อไหร่นะคะ นะ อืม ความสัมพันธ์นี้นะคะ ในบางท่านบางคนก็มีการยื้อกันอยู่พักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะ คุณก็ยังรักเขาแหละนะ ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ หรือว่ามีคนเข้ามา เอ่อ มีผลในความสัมพันธ์นี้นะ มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้มากจนเกินไปนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันสั่นคลอนนะคะ หรือความไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือน เอ่อ ความสัมพันธ์มันจะไปต่อกันได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูกันนะ ว่าที่ผ่านมานะคะ ชาววันพุธคุณเจออะไรมาบ้าง คุณเจอกับอะไรมาบ้างความสัมพันธ์ แปดถ้วยนะคะ อืม คุณอาจจะคุยกับคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือ เอ่อ เป็นต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ต่างชาติก็ได้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะ คนในเครื่องแบบนะคะ เอ่อ เป็นยังไงอีกคะ รู้สึกว่าคุณก็พยายามกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ ทั้งๆที่คุณก็ รู้สึกว่า มีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจอยู่ในนั้นนะคะ เหมือนกับว่า เรา เราอะรอคอยที่เขาจะจริงจัง รอคอยที่เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ รอคอยที่เขาจะชัดเจนนะคะ เราค่อนข้างที่จะมีความอดทนในความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะ คิงถือคทานะคะ เราพร้อมแล้วนะคะที่จะชัดเจนนะคะ ที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์นี้นะ แต่ตัวเขาเนี่ยเหมือนเขาลังเล เหมือนเขากัก เหมือนเขา ยังไม่นิ่งกับเรานะคะ บางทีเขาก็มาใหม่หายนะคะ นะ ในบางครั้งก็เหมือนกับ เอ๊ะ เราเป็นช้อยเป็นตัวเลือกของเขาหรือเปล่านะคะ สิ่งที่เรารู้สึกนะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ แปดดาบค่ะ ในบางครั้งคุณก็มีความรู้สึกอึดอัดใจนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่าเขามีกำแพงให้กับคุณก็ได้นะ หรือเขายังรอคอยใครหรือเปล่านะคะ สิ่งที่คุณรู้สึกนะ รอคอยใครหรือเปล่า เขามีใครในใจ มีอะไรในใจไหมนะคะ หรือคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ เอ่อ คุณต้องอดทนมากๆนะคะ คุณรอคอยเขานะคะ ที่เขาจะชัดเจนกับคุณนะ รอคอยที่เขาจะ เอ่อ สร้างครอบครัวกับคุณก็ได้นะคะ แต่คุณเหมือนกับว่าในบางครั้งคุณก็ โอ้แทบจะมองไม่เห็นทางนะคะ ขอดูแปดดาบหน่อยสิ เด็กถือไม้นะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณยังไม่อยากปล่อยความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่า คุณยังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคะว่า โอเคนะ อาจจะช้า อาจจะต้องรอหน่อยนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะ อ่า เราคอยที่จะสมหวังอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ สิบไม้คุณพยายามอย่างหนักเลยนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ เอ่อ คุณไม่ ไม่ได้เล่นๆในความสัมพันธ์นี้นะ คุณค่อนข้างจริงจังนะคะ สำหรับชาววันพุธนะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ สิบถ้วยนะคะ เจ็ดเหรียญนะ ห้าเหรียญ จริงๆคุณก็คือความสุขของเขานะ เขาก็ เขาก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตแหละนะคะ แต่ขึ้นห้าเหรียญเนี่ย อืม บางท่านบางคนนะคะ เขายังยึดติดกับคนเก่าๆอยู่นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์มันช้านะ ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนสักทีนะ อ่า เหมือนเขา ยังอาจจะยังไม่ลืมความสัมพันธ์เก่า หรือยังโหยหาความสัมพันธ์เก่านะ ตัวเขาเองก็อาจจะพยายามที่จะ ออกมานะคะ เอาความรู้สึกของตัวเองออกมาจากความรู้สึกเดิมๆเหมือนกันนะ อืม หรือเขาอาจจะเคยจบเคยเจ็บในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ เขาก็เลยมีกำแพงนะคะ อืม เขากลัวที่จะถูกทอดทิ้งอีกก็ได้ด้วยนะ คนคนนี้นะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันช้านะ แต่จริงๆเขาก็ยังอยากที่จะพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ สองดาบ เขาแค่เป็นคนที่อาจจะสับสนในตัวเอง หรือ อาจจะลังเลใจนะคะว่า จะยังไงต่อในความรักความสัมพันธ์นะคะ อืม The Tower นกว่าเขาเป็นคนที่อาจจะมีความกลัวนะ ขึ้น The Tower กับสองดาบ ความกลัว ประสบการณ์ความรักที่เคยผ่านมาของเขาในอดีตนะ เนี่ย ขึ้นหกถ้วยนะคะ ความทรงจำเก่าๆที่ตามมาหลอกหลอนเขาทำให้เขารู้สึกกลัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ อืม เขาอยากบอกอะไรคุณคะ เขาก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ อ่า อยากชัดเจนนะคะ อยากที่จะมั่นคงนะ คุณน่ะเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะ The Hangman แต่เขาอาจจะเป็นคนที่คิดมากนะ คนคนนี้ ห้าถ้วยด้วยความที่เขานะคะ เคยเสียใจผิดหวังนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาขอเวลาคิด เขาขอเวลาที่จะแบบ เอ่อ ให้เวลาเขานิดนึงนะคะ นะ เอ่อ ตัวเขาเองอ่ะ เขาไม่อยากที่จะเสียใจแล้วก็ผิดหวังอีกแล้วนะคะ แต่เขาอยากจะบอกคุณว่าคุณสำคัญสำหรับเขานะคะ เขาจะทำอย่างไรอีกคะ คนคนนี้จะทำอย่างไรต่อไป สิบเหรียญนะคะ เจ็ดถ้วยนะ สามดาบ เขาจะทำอย่างไรต่อไป รู้สึกว่าเขาสับสนน่ะนะ เขาอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับคุณ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ แต่เหมือนกับว่าตัวเขาเองก็มีความสับสนในตัวเองนะคะว่า เหมือนเขาอาจจะฟุ้งซ่าน เขาอาจจะไม่รู้ นะคะ ว่าจะเอาไงต่อกับความสัมพันธ์ เขาอาจจะกลัวถูกทำร้ายนะคะ ถ้าเขาจริงจัง เขาจะ เขาจะถูกทำร้ายอีกไหมนะคะ อืม นกว่าสุดท้ายนะคะ เขาจะเลือกแล้วก็ตัดสินใจได้อย่างมีสตินะคะ อ่า เขาอาจจะคิดดีแล้ว อาจจะช้าหน่อยนะคะ ในการตัดสินใจของเขา กว่าที่เขาจะชัดเจนกับคุณมันอาจจะช้านะคะ แต่สุดท้ายนะคะ เขาก็ตัดสินใจได้ว่าเขาจะจริงจังกับคุณ สิ่งที่เขาจะทำก็คือการเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้นะ อ่า เขาก็จะจริงจังในความสัมพันธ์นี้ เขาก็อยากจะชัดเจนกับคุณนะคะ อืม นะ บางท่านบางคนคุยกับชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ มาดูค่ะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์พัฒนาการความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นอย่างไรคะ The Lover ค่ะ สองถ้วย ว้าว The Wheel of Fortune เห็นไหม คุณและเขาเป็นโชคชะตานะคะ นำพาให้มาเจอกัน นุกรู้สึกว่ามีพลังงานของความเป็นคู่อยู่นะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ คุณและเขาจะได้ลงเอยกันนะ จะได้สุขสมหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันอาจจะช้านะ แต่มั่นคงแน่นอน ไพ่บอกอย่างนี้นะ ขึ้น The Wheel of Fortune นะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ระหว่างคุณและเขานะ อืม บางท่านบางคนคุยกับชาวราศีเมถุนค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ อยากบอกอะไรเกี่ยวกับ อ่า ไพ่อยากบอกอะไรให้กับชาววันพุธคะ The Moon นะคะ ชาวราศีมีน สี่ดาบนะคะ สิบดาบ เด็กถือเหรียญ ไพ่บอกว่าอย่ากังวลไปนะคะ ไม่ต้องกังวลนะ ถ้าความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณมีปัญหากันอยู่ คุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะ เพราะไพ่สรุปมันขึ้นหกดาบตรงนี้นะคะ นะ จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอยู่ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบ เงียบนิ่งกันไป ห่างหายกันไปนะคะ เป็นช่วงของการพักเบรกความสัมพันธ์เท่านั้นนะ ไพ่บอกไม่ต้องกังวลนะคะ คุณและเขานะคะ เป็นคู่กันนะคะ คู่พรหมลิขิตนะ โชคชะตานำพานะคะ แล้วคุณมีโอกาสที่จะได้ลงเอยกันด้วยนะ มันจะมี การเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะ คือมันจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะ สำหรับคนที่เงียบหายกันไปนะคะ หรือมีปัญหานะคะ ในความสัมพันธ์จบกันไปนะ ก็จะมีโอกาสได้กลับเข้ามานะคะ ปรับความเข้าใจกันนะ แล้วสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย อ่า ตัวเขาเองอะค่ะนะ ตัวเขาเองอาจจะ ช้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปนิดนึงนะ แต่สุดท้ายนะคะ เขาก็จะตัดสินใจได้ที่เขาจะเลือกคุณนะ เพื่อที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะ เลือกคุณเป็นคนรักแล้วก็เป็นคู่ชีวิตของเขานะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับชาววันพุธนะ นี่ Justice ขึ้นมาใต้สำรับด้วยนะคะ ความชัดเจนความยุติธรรมจะเกิดกับคุณนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรา แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขสมหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็เจอกับความรักที่เราคู่ควรด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ